สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ตอนนี้นะคะเขาจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะคะ
ใช่
รอบแรกพี่ใหม่จะเป็นคนหาให้ก่อนใช่ไหมคะอ่ะให้ดีไซน์กับเกลลี่ไปซ่อนนะคะ
ใช่แล้ว
ทุกคน
พี่หมายนับหนึ่งถึงสามสิบ
เราจะเล่นกันอยู่แค่ชั้นล่างใช่ไหมคะ ไม่ขึ้นข้างบนเนาะโอเค
ใช่
สองสามสี่
นี่พี่ใหม่นับแล้วนะคะทุกคน
ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
แยกกันสิทำไมไม่แยกกันนะ
เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
พี่ใหม่ห้ามแอบดูนะ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อ้าวครบแล้ว <laughs> พี่ใหม่มาแล้วแทบแดง
ไม่มี
<laughs> มีไหมมีไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มีแทมแดมแทมแดมห้องน้ำมีหรือเปล่าเอ่ยจ้าเอ๋
ไม่มี
<laughs> ไม่มีในตู้เย็นในตู้เย็นดูยัง
เฮ้ย มีเหรอในตู้เย็นไม่มี
<laughs> ตู้เย็นก็ไม่มีอ้าวโต๊ะตู้ในตู้ในอะไรเอาแล้วนะคะ
อ๋อ
ดีไซน์กับเกลลี่ซ่อนไหนเอ่ยเอ้
ซ่อนไหนกัน
ย ตอนนี้เหลือสองห้องห้องนี้ห้องนี้ไม่ได้เข้าไปห้องนี้ไม่ได้เข้าไป
ไหน
ห้องนี้ลุงลุงขับรถพักผ่อนอยู่
ไป
ชายหาดเนี่ยไปชายหาด
เฮ้ยแม่เกดสวยนะคะแม่เกด แม่เกดเปลี่ยนชุด
ไม่แต่งหน้าใครไม่แต่งหน้า
แม่เกดมันเพิ่งไปเดินชายหาดนะคะชุดนี้นะคะไม่ใช่ใส่อยู่บ้านนะคะแม่เกด
เออ ไม่ได้ใส่อยู่บ้านค่ะ นี่ไงชายหาดของเรา
นั่งชิวอยู่ริมหาสายเอ้ยไปหาเด็กก่อน
หาดทราย
เออต้องถ่ายรูปนะคะทุกคน
ลืม
ใช่แม่เกดจะไปถ่ายรูปต้องถ่ายริมสระนะคะ
ถ่ายริมสระสิถ่ายแล้วกระโดดลงไปเลย
อ้าวซ่อนไหนกันอ่ะแม่กุ้งก็ไม่รู้นะว่าซ่อนไหนอ่ะ
เอา
เฮ้ยเกลลี่กับดีไซน์หายทุกคนซ่อนเนียนมาก
เฮ้ย ใต้เตียง
ใต้เตียงมีไหม
ไม่มี
บนมีไหมบนเตียงสองชั้นก็ไม่มี <laughs> มี
บ้าดีไซ
เอามีมีดีไซน์โป้ดีไซน์แล้วเหลือพี่เกล
น์ เกไปไหนเนี่ย
อ่าเหลือพี่เกลลี่นะทุกคน
เดี๋ยวมันไม่ได้ เข้ามาในห้องนี้ใช่หรอ
พี่เกลไม่ได้เข้ามา
ข้างนอกแน่ๆ
พี่เกลเนียนมาก
อยู่ในห้องนี้แหละในห้องนี้แหละจะสะใจแล้วจะสะใจแล้วทุกคน
เจอแล้วเจอดีไซน์คนแรกดีไซน์ต้องเป็นนะคะ
แม่ ไปเปลี่ยนชุ
ไป
ด ถ่ายรูป ไม่ต้องถ่าย
ทำไมอะสวยจะตายใส่ชุดนี้เลยเปลี่ยนทำไม
หนึ่ง
ก็
เรา
สอง
นี่ไงใส่คู่กันกับหนูไง
ไม่ได้โชว์เลยเราไม่โชว์แม่อุตส่าห์เอานี่ขึ้นนะความจริงไม่ต้องเกาะอกเนี่ย
หก
อ้าวน้องนับแล้วไปแอบไปแอบเร็ว
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เร็วสามสิบสามสิบนะ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
เร็วเร็วเร็ว
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เร็ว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 ยี่สิบแล้วยี่สิบแล้ว สามสิบครบแล้วหาแล้วนะ โอ้โหโอ้โหแม่กุ้งช่วยเฉยๆนะพี่ใหม่ไม่งั้นไม่รอดหรอกเนี่ยเอ้ยห้องนั้นลุงอยู่
โอ้โห
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเจอไหมโอ้โห ออกนอกบ้านก่อนเลยเหรอ นอกบ้านก่อนเลยเหรอ ใต้สระเปล่าใต้สระ <laughs> ไม่มีนะอ้าวอยู่ไหนเนี่ย บนสไลเดอร์ก็ไม่มี เอ้ยเจอพี่เกลแล้ว พี่เกลวนมาไม่งั้นน้องก็ไม่เห็นแล้วน่ะ เอารอแม่ด้วย
ดีไซน์
ดีไซน์ดีไซน์มาแล้วเจอไหมเจอพี่ใหม่ยัง ไม่เจออีกเหรอ
เป็นงูงูฉกแล้วนะดีไซน์
ฮะ ยังไม่เจอพี่ใหม่อีกเหรอฮะ ฮะพี่ใหม่อยู่ไหนอะดีไซน์หาไม่เจอทุกคน อ้าว <laughs> พี่เกลเป็นรอบนี้ อ่ะรอบสุดท้ายนะเป็นโอ้ยเป็นเป็นครบคนเลยอ่ะ
ใช่ วนกันเป็น
เออ ครบละ มาแล้วเร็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 ว พี่ใหม่พี่ใหม่ต้องใต้เก้าอี้แล้วเก้าอี้บังไม่ได้ นั่งแล้วเก้าอี้ทับไว้ ยี่สิบแล้ว ยี่ห้าแล้วยี่ห้าแล้ว ยี่ห้าแล้ว สามสิบแล้ว สามสิบแล้วสามสิบแล้ว อ้าวพี่เกลมีการถามธันวานะ <laughs> แต่ธันวาไม่รู้นะทุกคน
พี่ใจอยู่ไหนใจอยู่ไหน
พี่ดีไซน์อยู่ไหนพี่ดีไซน์อยู่ไหนล่ะน้องเห็นไหม
อยู่ไหนอ่ะ
<laughs> อยู่ไหนอะหายไปไหนอะ ไม่มี ห้องน้ำไอ้ยลุงอยู่ลุงอยู่ไม่ได้เข้าไปค่ะ ห้องนี้ไม่ได้เข้าไป
ปัง
<laughs> จะเดินอ้อมมาทำไมเนี่ย เอ้า
พี่มาอยู่ไหนอ่ะ
จะเดินอ้อมมาทำไมไม่เดินอ้อมมาพี่ก็ไม่เจอแล้วเนี่ย
พี่มาอยู่ไหนอ่ะ
ไปต่อไปหาพี่ใหม่
ทำไมฮะ
<laughs> อะไรเจอแล้วเหรอ นู่นพี่ใหม่แอบอยู่ตรงนู้นนะทุกคน เย้ เจอแล้วครบแล้วไป้
ครบแล ว
คืนนี้นะดีไซน์เขาลงไปนอนกับพี่เกลลี่ข้างล่างนะคะทุกคนที่ห้องเตียงสองชั้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาตื่นหรือยังนะคะทุกคน
ไอติมมาอีกคันหนึ่งแล้ว
อ้าว ตื่นแล้วเหรอคะ
ไอติมมาอีกคันหนึ่งแล้ว
อะไรคะ
ไอติมไหม
ไอติมมาอีกคันหนึ่งแล้วหมายความว่ายังไงเฮ้ยกินอยู่แล้วไอติมอะไรมาคะ
ไอติมว่า
อ่ะพี่เกลลี่เรียกเกลลี่ไอติมวอลมาโอ้โหทุกคนตื่นเช้ามากินไอติมเลยเหรอลูกกินข้าวหรือยังคะเนี่ยยังกินไอติมก่อนเลยโอ้โหนู่นนะแม่เกดซื้อไอติมดีไซน์กินอีกเหรอพอแล้วพลาดแล้วดีไซน์ซื้อไอติมนี่ก่อนพี่เกลลี่ซื้ออะไรคะผีเสื้อโอ้โห
เอามาแบ่งกับดีไซน์
อ๋อโอเคโอเคโอเคกันว่าซื้ออันนี้เหรออู้อันใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะดีไซน์กินผีเสื้อกับพี่กินผีเสื้อกับพี่นั่นแหละปาทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้นะเขากินไอติมเสร็จแล้วนะเขาก็เข้าห้องไปอีกแล้วนะคะทุกคนมาดูกันว่าติดใจอะไรห้องนี้นักหนาอู้เตียงสองชั้นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งมากเลยไหนคะเมื่อคืนนอนกันยังไงคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เนี่ยใหญ่กว่า นอนตรงนี้
อ๋อนอนด้วยกันข้างล่างเหรอคะ
ดีไซน์นอนข้างใน
อ๋อแล้วใครนอนข้างบนน่ะ
พี่ใหม่
อ๋อพี่ใหม่นอนข้างบน
แต่พี่ใหม่ไม่อยู่แล้ว
ค่ะตื่นกันหมดแล้วไงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับแล้วไงคะใช่ไหม
แม่กุ้งมีอะไรจะบอก
มีเลยคะ
เมื่อคืนหนูนอนตกเตียง
ฮะตกเตียงเหรอ
ใช
อ๋อเออใช่ใช่นี่มันไม่มีที่กั้น
่ หนูไม่รู้ว่าไปทำท่าไหนอ่ะแล้วหนูก็บุ๊บลงมาเลยเจ็บ
<laughs> เจ็บไหมเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนหล่นลงมาตุ๊บเลยเหรอ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ ใช่เจ็บตรงแขน
เฮ้ยเออสูงอยู่นะเนี่ยพี่สูงอ๋อนี่ไงมันแคบไงแล้วนอนด้วยกันสองคนนะเบียดกันนะดีใช่ป่ะ
ใช
สงสัยพ่ลิกตัวหล่นตุ๊บเลย <laughs> ดีไซน์รู้ไหมตอนพี่ตกเตียง
ไม่รู้ดีไซน์เหมือนจะรู้นะเพราะว่าตอนที่หนูลงมาข้างล่างดีไซน์ทำอย่างเงี้ย
อืมแล้วก็หลับต่อ
อย่างเงี้ย ใช่
<laughs> เหมือนฝันด้วยเป็นไงห้องนี้นอนสบายปะ
สบาย
คืนก่อนเรานอนห้องข้างบนกันแล้วก็เมื่อคืนนี้ดีไซน์ลงมานอนกับพี่เกียวข้างล่างคือห้องนี
ก็คือว่าคืนพี่เกล
้ ฮะ
นอนด้วยข้างบนแล้วก็วันนี้มานอน
<laughs> ยิ่งพูดคนดูยิ่งงงอ่ะก็คือเรามานอนหัวหินสองคืนนั่นแหละคืนแรกอะพี่เกลขึ้นไปนอนกับดีไซน์ห้องข้างบนคืนที่สองดีไซน์ลงมานอนกับพี่เกลห้องข้างล่างคือห้องเตียงสองชั้นห้องนี้นี่โอ้โหนี่เตียงคล้ายๆของพี่เกลที่บ้านเลยเนาะ
คืนที่สองตรง นี้ ใช่
ถ้าพี่เกลใช้ผ้าปูที่นอนสีชมพูนะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่เกลสวยเนาะ
แต่ว่าตรงนี้ของหนูมันใหญ่กว่า
อ๋อโอเคไปะเดี๋ยวเราจะกลับเชียงใหม่กันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวช่วยกันเก็บของ
ไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับใช่ปะ
ไม่อยากกลับก็คุมปองสิคะรออะไร
<laughs> เก็บของเก็บของไปค่ะทุกคนนี่นะคะทริปหัวหินของเรานะคะเราก็เตรียมของจะกลับเชียงใหม่กันแล้วนะคะสองสาวก็ได้นอนด้วยกันทั้งสองคืนเลยนะได้อาบน้ำด้วยกันนอนด้วยกันนะถูกใจมากไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย